ครับโมหัวแร้งกันนะครับ ตัวนี้ มีวงจรบอกด้วยนะครับ ด้านหลังเป็นวงจรนะครับ สนใจใครเข้ามารับชมก็ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ช่างและเมียช่างด้วยนะครับ นี่ถอดออกมาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวสวิตช์ก็ไม่งงนะครับ เขาเป็นแค่เข้าบล็อก มันนะครับ แล้วก็แตะกันนะ ตัวนี้หลอดนะครับ หลอดก็ ไฟก็จ่ายอยู่ที่ไม่เกิน สิบสอง โวลต์นะครับ พันก็จะอยู่ที่ไม่ไม่เกิน ยี่สิบ รอบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะ หลอดไฟนะ แต่พันคอยไฟเข้า เอ ซี ก่อนนะครับ
ไม่แล้วค่ะ
นี่ นี่ ลักษณะแบบนี้นะ
นี่คือของเดิมๆเลยนะคะ
โอเค
คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เวลาของคลิปอาจจะพอสมควรนะคะ เพราะว่าจะให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่การรื้อเลยเนาะ
นี่ ตัวนี้เป็นไฟเข้านะครับ ลักษณะนี้เลย คอยไฟเข้านะ ส่วนตัวนี้เป็นไฟออกหลอดไฟ รอบก็จะตามนี้เลยนะ มีมีอยู่ประมาณสิบกว่ารอบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารื้อตัวนี้กันเลย
ทำแบบเสร็จแล้วก็พันเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูว่าช่างทองจะพันกี่ร้อยรอบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย แล้วก็ใช้ลวดเบอร์อะไรนะคะ เดี๋ยว จะถ่ายให้ดูล้อลวดนะ นี่นะคะ ลวดขึ้นมาจากล้อนั้นนะ ใช้ลวดเบอร์ สามสิบสาม พันไปเรื่อยๆเลยค่ะ
โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็มาวัดได้เลย คอยด้านนอกจะเป็นคอยหลอดไฟส่องนะครับ เวลากดอ่า ตัวนี้ตั้งค่าถือไว้แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวจะ โฟกัสแล้วนะ เห็นตัวเลขไหมครับ ตัวนี้เช็คนะ อ่า ตัวนี้เราก็ จะมาวัดค่าโอห์มกันนะครับ นี่นะครับ ขึ้นที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ เจ็ดสิบสาม โอห์มใช้ได้นะครับ โอเค ลวดเบอร์นี้เลย เบอร์ สามสิบสาม ส่วนตัวนี้ ยี่สิบ รอบนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ รอบนะ ยี่สิบ รอบ ยี่สิบห้า รอบใช้ได้นะครับ โอเคครับ เบอร์เดียวกัน
ไป เดี๋ยวเราไปประกอบเข้ากับตัวหัวแร้งเลย
มาประกอบกันเลยนะครับ ตัวนี้แบบนี้นะ เนี่ย ได้หมดทั้งสองคอยนะ เอาทางตัวหนังสือมาไว้อย่างนี้นะครับ เวลาประกอบนะ เพื่อไฟเข้าจะได้เข้าตรงนี้ ตัวนี้หลอดส่องสว่างนะครับ โอเค ก็แบบนี้เลย แผ่นเหล็กเสียบเข้าไปก็เสียบสลับกันนะครับ เอ่อ เสียบอย่างละแผ่นก่อนก็ได้ เสียบเข้าไปนะครับ ตัว ตัวคอยตัวเนี้ยดันมาข้างหน้านะ เพื่อที่เขาจะได้พ้นนะครับ พ้นตรงนี้นะ ถ้าเราดันถอยหลังไป ไอ้ตัวเนี้ยเขาจะชน อ่า ดันมาข้างหน้าเนี่ย โอเค รายละเอียดตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ใส่เข้าไปเลย
อันนี้สายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ นี่นะ ช่างทองก็จะ มาร์กไว้ให้อยู่นะคะ ใช่ไหม อ่า ประกอบเสร็จแล้วค่ะ มาลองกันเลยนะคะ จริงๆลองตอนเปลือยให้ดูแล้วนะ นี่มีไฟส่องสว่างด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมส่งลูกค้าได้นะคะ ตัวนี้เป็นหัวแร้งไฟฟ้านะคะ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะ ตัวนี้โมให้ด้วยนะคะ โมขดลวดข้างหลังเป็นวงจรนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube เมียช่างพาทำ By น้ำค้างด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครมาดูคลิปนี้คลิปแรกกดติดตาม เพื่อรอรับชมคลิปดีๆเลยเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปซ่อมล้อมอเตอร์ brushless รถไฟฟ้านะคะ ขดลวดไหม้ดำปิดมาเลยนะ ตัวนั้น เจ็ดสิบสอง โวลต์ สามพัน วัตต์นะ เดี๋ยวโมเพิ่ม เดี๋ยวไปดูกันนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ